สาวลาวไตเฮ็ดบาปหัวใจอายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเมกว่ารอ บ่มีค่า ลางานเมื่อบานปากเสคราวนั้นนัดวันกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญาสิเป็นบ้า ทำใจ กระโดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหาร ได้เคียงไกล คือลืมไว้แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไลน์คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ จักให้ผู้ใด ตอบมา
เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ กรุณาโทรใหม่อีกครั้ง
The subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Please try again later.
ถือดอกจำปายืนรอเกาะรั้วกรงเหล็ก ที่